หมายเลข2พงษ์พัฒน์แสงอุไร
เอว
ได้นันนักกีฬาทีมจังหวัดจันทบุรี
เอวเอว
หมายเลข1 อภิชาติบัวเหลือง
บุรีหนึ่ง เด็กหนุ่ม
หมายเลข2อดิศรผวาวลำท้าย
ตัวสูงสูงตรงนี้เนาะ
จริง
ตัวใหญ่ละ เมื่อกี้ตัวเล็กกันเลยอ่ะ เก็ตเก็ต
ก็จะเก็บเห็ด บูมบูมบูมก็จะเก็บเห็ด
เจ๊กอรูปอะไรขึ้นวะ
เออซอรูอยู่นะ เออซอรูอยู่ เด็กจุกมาดิ
ก็รูปฉันแหละ แต่แค่เจอชื่อมันก็ตายแล้วอะ
แล้วผู้ชายถามว่าชื่อวรนาถใช่ไหม <laughs> อืม สะพึง
ดูชื่อก่อน
เออ เจ๊กอไหนเธอวะฉันไม่เห็นเธอเลยอะ
มันไม่ตี
ไม่ต้องมาหาฉันฉันบล็อกแล้ว
ใช้วิธีคำรามเพราะออกทีวี
ตอแหลฉันเพิ่งสมัครเมื่อวานหล่นจะบล็อกได้ไง ตอแหลมากบล็อกมึงสมัครเมื่อวาน
บูมบูม ก็ได้แก่แดด
แล้วจะไปเป็นเต้นครับ
เมื่อกี้ขอนแก่นชนะ25 25 21-0จริงเหรอ
หรอ
เห็นเด็กเมากันนะ
เอ้ย
ชนะจากนี่ป่ะมึงแพ้บายป่ะ ฮะ ลาคูป่ะ รอด อ้าว ไม่ลามตูมแล้ว
ให้ใช้อ่ะ มึงมั่นจริงต้องเสิร์ฟ21-0นะ
อีช้อยชิวแล้วเนี่ย บอกเลย
ฮีก็เหมือนฮีเป็ด
อ้าว
นี่รถ
เออ
อะสอสุดมาก
กี้บล็อกสูงมากเลยอะแหกแหก
หน้ามันหีเป็ด
วู้
ยอ อะไร
จริงฮะ โลกพูดมา แบงค์ต้องเราคู่เรา
เดี๋ยว
ปากคู่เนี้ย
จำจะสมัยอะ หีแหกอะ
<laughs> ใช่ไหมน้องใช่ไหมน้องต้องคู่เราน้อง
เออ
เดี๋ยวป๊อบจะเบิ่งหนังเลยล่ะ เอาเติมหนังให้
5-1เลยนะ
พี่จี้ให้ไอ้มอนเนี่ย
ชิวแล้วอ่ะ โอ้ เออบิดสุดฤทธิ์ รถปะ
มันบอกว่าฉีกให้สุดไหม
จริง
ไอ้นี่ได้ยินว่าบิดให้สุด
เออ แต่เมื่อกี้เขาก็โลนะ
น้ำมันใส่กางเกงแดงแข่งน้ำลองมันต้องเลย
ไอ้ ยมไปเลย
ถ้าคอยจะไปเติมแป้งเอาออก
เมื่อกี้ทำจะทำเสียงลูกสาวฟังครั้งนะ
อ่า โยมไม่ได้เลยอ่ะอืม
เป็นเสียงที่ห้าของลูกสาว
จริง
เป็น voice angel
เออ
angel voice
อ่ะ อ่ะโอมลองทำสักหน่อย นะ <laughs> ได้เลย
ถ้าเล่นในสนามวอลเลย์แบบมีเสียง
อืม เฮ้ย
อืมรอบจับพูด
เป็นงูพิษ อาศัยฉก
นี่นะนี่
มาแลบลิ้น
นี่อีจอเห็นอย่างนี้นะพอถอดของตาพอถอดแว่นมันของตาแน่นนะ
เออ <laughs> คนตาสามชั้น
ผมเลิก
อืมรถ
อีดอก
บล็อกหูมาก อืมอีดอกกระลือเปล่าวะ
อีดอกตัวสูงมากอะ
โอ้ทอดหัวได้แบบมึงเลย
กระโดดไปอะ
<laughs> ก็
กระโดดไปบอลตกนี่แต่กรรมการเป่าออกที่ออกคือหลัวหู
เออพี่กอล์ฟจะอยากเห็นเธอเล่นชายหาด
จริงจริงเหรอ นั่นหัวนี่ว่า
เอ๊ะนั่นอะไรนะอะไรนะ
ทำไมไม่มอมใช้ได้ดับใช้ได้ดับ เจ๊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 
เอาบ้าง
ใช่ใช่ไหมใช่
<laughs>
ใช่ไหมว่าใช่ไหม
เอาบ้างลูก เลิกพาชนะเหรอ
เอางั้นเหรอ
คิตตี้
อีกอลูกอะ
ไม่ไหวมาก อุ้ย ว่าเรา
<laughs> เฮาเหรอ
ตลกว่ะ
เร็วชู
มันต้องใช้จิตวิทยาด้วยใช่ไหมเนาะ
ไป อืม
เดี๋ยวกูทำเสียงที่ห้าใส่แล้วเอาดิ
ได้ได้ได้ อุ้ยตาย
ตาแบว
เมื่อกี้เพื่อนสาวฉันเอาชัดหรือเปล่า ฝึกละฝึก
เรียนสูตรแล้วนั่นจะมีบีทับแล้วเนาะบีแซก
เออ ไล่ไล่
อย่างละติ้ว
ข้าวเหนียวกรอบนอกนุ่มในมาก
<laughs>
ซื้อได้ที่ ข้าวเหนียวเลิศอ่ะไม่เคยกินอ่ะกรอบนอกนุ่มใน
เออ
ไปดูมันแล้วโทรบอกกู
เกลียด
อีดาวอีนกเด้อ
อืม
จะไผเป็นไผได้อจับสลัก
ทำไมอีซอยเมื่อกี้เหมือนคริสอะไอ้ทีมเรามันดีมากอ่ะ
อาย
เออ
กูออกแน่กูตัดแน่
<laughs>
เราน่าไปคัดกันเนอะเจเนอะส่งแบบลดๆอ่ะ
อืม
อะไรนะ
อะไรวะ
ไม่วีหรอก
เขาพูดว่าอะไรนะ
อ๋อมันเชียว
นี่วีนเหรอ
ขาต้น
อืม อืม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 
อืม บอลเดียว ทำไมซอยไม่เรียกวายอ่ะวาย
เออ
มีทับ แทรกอะไรล่ะ
ยังไม่ได้นะ
ไหล อืมมองด้วย อืม อืม
อีกี้นี่ไวกว่าอีดิกปะ
ทางนี้บอกว่าได้อีทางนู้นก็โดนโดนโดน
อีซอยนะ strong อีซอยก็เดิน strong
ฟาเบอร์ฟู
เออ
ฟาเบอร์ฟู
เออ concentrate
วิดพื้นเลย10 ปี
เออ
เออแต่นนท์ยังไม่ตอบเลยนะว่าเก่าอะไรที่ไหนนะ
<laughs>
มันยังไม่ตอบเลยนะ ถามพี่โอมลูกสาวก็ถามนะ
ถามใคร
ไผ่นนท์น่ะ
ถามนี่
เอาคิวออกมัน สาวไม่อยู่ไหน
แล้วอีจอยทิ้งผัวไปสนามในร่มอ่ะ
เออ
ชวนกันไปซ้อมสิพวกฉันไปซ้อมกันนะ
ผัวแก่
วันเนี้ย
เออ
อืม
ไม่มีรอด
กี้ดีใจแล้ว กี้เก็บกดมากอะ
ไม่เคยได้ยินเสียง
แล้วพอกลับไปนะก็ชอบไปนอนกดโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มคนเดียว
ดู ดูคิตตี้อ่ะ
เออเขาดูคิตตี้หรอก
ว่ากี้เงียบแล้วแรมตุ้มเรียกฮูบกลับมา นิ่งมากอะไรนั้น
ได้บุยหรือเปล่า
เรียนมุนลืม
เออ
กินเรียบงุก
<laughs>
อีกอ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อุ้ยรอด
รอด
สตรองมาก
อีกอว่า ออกเนี่ย
อะไรนะเออ โลปุโลปุ
เออนี่อีกอว่าอะไรบอกกลับไปกดโทรศัพท์ยิ้มคนเดียว
เอาบอกมิกถามว่ามันอยู่ไหน
ไม่ใช่แค่รีมีกี้นะ
<laughs> จริง เพราะมีลิน มีลินยืน
มาแล้วแบ็ค แต่ว่าเพลงมันน่าตื้อไปอะ
มีแม่นาเป็นตังด้วยจ้ะ
มันนั้นดูแดะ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 เอามาได้แบบไอ้จีจีไว้
เพลงอะไรเนี่ย
อีกี้ไง
อันนี้ไม่นานหรอ
ไม่ใช่อีกี้อิสเลีย
อ๋อ
สนามที่2ครับตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ครับ เสื้อสีฟ้า นี่ จากเพชรบุรีครับเพชรบุรีทีม2เพชรบุรีทีม2ครับพบกับ
รอด อืม
จันทบุรีครับวันนี้ เสื้อสีแดง
นิดเดียว
รถลอนเทก็ขาดติดเส้นอ่ะลากเส้นขึ้นมา
แต้มนั้นอยู่ที่เพชรบุรีทีม2ครับนำอยู่18-10ครับตอนนี้
นี่แม่มขวัญเขารอบไปเนี่ย
เมื่อกี้ชนะ2-0
ได้ไปทันดูคู่ไอ้นี่ไหมอะ
ในคู่นี้ครับเป็นการแข่งขัน
กรุงเทพนครสวรรค์นะ
ไม่ทัน
ในสายขอนะครับ
อีดอก
3-2ใช่ไหมใครชนะสรุป
จันทบุรี
กรุงเทพ
3-2 เหรอ
เออทำไม 3-2วะ
ทีมกรุงเทพทีมชาติ
กรุงเทพมี
เพชรบุรีทีม
ตีไปโยกนี่ขึ้น
เออมีทีมชาติตั้งเยอะ
2 ครับทีมขาวทีม
ห้องก่อนปะ
แต่ว่าเขาให้ลง
1 แล้วก็
ตีจะ
ในสนามแค่สองตัวนะ
โยกนี่ขึ้นห้อง
กาฬสินธุ์ทีม
อ๋อ
ลงได้แค่สอง
1 ครับ
แล้วค่อยลงมาจับฉลาก
เซตแรกก็ชนะ 28-26แล้ว
เรียกว่าเป็นสายฮันโหดครับสายนี้
โยกนี่ขึ้นห้องก่อน
อืม วางเรียกฮู้มาก
อ๋อสวรรค์เล่นดีไหม
เล่นดี
19-11ครับ สำหรับผู้เล่นของทาง
เมื่อกี้สระบุรี
มีทีมชาติไหม
เลิศ
จันทบุรีครับหมายเลข 1นี่พิชาติบัว
มีทีมชาติไหมนครสวรรค์
นครสวรรค์ไม่มีหรอก
เหลืองครับหมายเลข 2อดิศร
มีกระเทยไหม
โข
อีคอนไง
ลำธาร
อ๋ออีเคิล
เพื่อในตัวมึง
รอด
ส่วนผู้เล่นของทางเพชรบุรี2ครับหมาย1นี่บรรลือครับนาคประคองหมายเลข2นี่พงพัฒน์แสงอุไร
อืมวาง รอด เก็บชิวเลยอะ ตรง อืมดิดบุดมามันก็คิดว่าตรงมันกูใช่ไหม
ตุ้ยขึ้นห้องก่อน รู้ขึ้นห้องวะ ไม่พี่ถามจะอยู่ก็อยู่จะขึ้นก็ขึ้น
20-11ครับ แต้มเดียว
รถ
โอ้เก็บหมดเลย
จริง มันลองง่ายเนาะ
โปรแกรมเบส
นี่ ลายมาก
เอาครับลูกนี้
อ้าวโดนเน็ตเหรอ
ยังไม่เกมครับ
อ่ะลีดวูด
ทางจันทบุรีครับได้แต้ม
จำหน้างง
<laughs>
12 ต่อ
พี่งงมากอ่ะ
เออ
20
พี่งงอ่ะ
พี่งงมากเลยค่ะ
ค่ะ
เออ อะไรก็ไม่รู้ว่าเกดงง
ตุ้ม
คำรามเป็นนาเนียหรือเปล่า
ลูกนี้ครับแม่วางไม่เข้า
ไปเลย
21-12 ครับชนะ
คำรามไปคำรามกลับจ้ะ
ในสนามที่ 2 ผลการแข่งขันเซตที่ 1 ทีมจังหวัดเพชรบุรีทีม 2
โอ้ยอีฮอดูเล่นชิวอ่ะ